ไอ้ห่าไอ้พวกสสปัญญาอ่อน เอาส้นตีนอะไรคิดน่ะ แล้วชาวบ้านคนไทยเขารักแผ่นดินไทยเขารักทหาร เขาก็ช่วยกันบริจาคไม่ดีเหรอ มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไรวะไอ้พวกส้นตีนเงินมึงก็ไม่ออกเงินมึงก็ไม่บริจาคจะไป ช่วงในภาวะที่มันเรามีปัญหาจะทำสงครามกับเขมรนะครับเราจะมีปัญหาทำสงครามกับเขมร ไอ้กันจอมพลังมันก็ลงไปช่วยเริ่มจากไปสร้างบังเกอร์ไปสร้างถนน หาเสื้อเกราะ หาโดรนให้กับทหาร และคุณก็มาถามว่า คือจะไปว่าทหารน่ะ ทำไมงบประมาณไม่มีเหรอ ทำไมต้องไปขอบริจาคชาวบ้าน โอ้ยห่าเอ้ยปัญญาอย่างนี้ ยังอยากจะมาเป็นคนอีกไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย การจะวางงบประมาณทำอะไรเนี่ยมันต้องมีแผนงานเสนอเข้าไปก่อน เสนอแผนงานว่า ปีนี้จะจัดซื้อเสื้อเกราะ 3,000 ตัว นะครับ หรือจะสร้างถนนตรงไหนจะทำหลุมหลบภัยตรงไหน ต้องเสนอผ่านสภาพอมัดงบมาต้องมาผ่านการจัดซื้อจัดจ้าง เร็วสุด ใช้เวลาปีครึ่งถึง2 ปี ปีครึ่งถึง2 ปี แต่นี่สงครามมันมาประจันหน้าเขมรมันมากวนตีนมันเริ่มยิงเรา มึงจะไปหาเงินที่ไหนทัน แล้วชาวบ้านคนไทยเขารักแผ่นดินไทยเขารักทหาร เขาก็ช่วยกันบริจาคไม่ดีเหรอ กูไม่อยากจะด่าพวกมึงนะ เอาส้นตีนอะไรคิดอ่ะ ฮะ เอาส้นตีนอะไรคิด ประชาชนเขาบริจาคด้วยจิตศรัทธา นะ เขาบริจาคด้วยจิตศรัทธา ทหารอยู่แนวหน้า เสื้อเกราะเนี่ย มันเป็นยุทธภัณฑ์หวงห้ามตามประกาศ ของกระทรวงกลาโหม แต่ถ้า ผู้ครอบครองเป็นหน่วยราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นฝ่ายปกครอง ไม่ผิดครับไม่ผิด สามารถ ขออนุญาตได้ และเสื้อเกราะเนี่ย ผมเองเนี่ย มีความรู้ พอสมควรเรื่องเสื้อเกราะกันกระสุน มันมีเลเวล 1 2 3 4 5 นะครับ ที่กันมันซื้อเนี่ย มันซื้อเลเวล4เลเวล4ทำด้วยเส้นใยดูปองข้างนอก แล้วก็มีแผ่นเซรามิกรองข้างล่าง นะครับกันกระแทกเพราะกระสุน M16 อาก้าหรือสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันแรงนะครับมันสามารถป้องกันได้ เขาขายในท้องตลาดเนี่ย ถูกๆเลย จะซื้อขายกันในตลาดมืด ก็ต้องราคาตัวละประมาณ 15,000 ถ้าขายถูกต้องก็จะต้องวัวประมาณ 20,000 นี่ไอ้กันมันซื้อได้ในราคากี่พันเอง 6,000 มั้ง ผมว่าราคาต้นทุนเลยนะ ราคาต้นทุนเลย นะครับ มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้พวกส้นตีน มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไร เงินมึงก็ไม่ออกเงินมึงก็ไม่บริจาค นะครับ กองทัพก็ตอบให้ชัดเจนไปเลยประชาชนเขามีจิตศรัทธาทหารเขาเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานเขา เขาร่วมบริจาคกองทัพขอบคุณ การที่กองทัพจะวางงบประมาณ จัดซื้อมันจะใช้เวลาปี2 ปีก็ตอบให้ชัดเจนไปเลยครับ ไม่ต้องไปรักษาฟอร์มวางฟอร์ม ผมเป็นตำรวจเนี่ยประชาชนมาบริจาคผมชอบครับมาเลยครับช่วยกันครับงบประมาณมีไหมมีไอ้เหี้ยก็เงินภาษีพวกเรานี่แหละ นะครับ โอ้ไอ้ห่าไอ้พวกสสปัญญาอ่อน เสือกมาเป็นสส ไอ้สสปัญญาอ่อน วุฒิภาวะแค่นี้เหรอ คุณจะมาเป็นสส ไปตรวจสอบการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย นี่มาแขวะมาจิก ทหารเขา มึงคอยไปตรวจสอบไอ้พวกที่หลบไปตีกอล์ฟอะนะ อย่างนั้นดีกว่านะวันที่ทำงานแล้วแม่หลบไปตีกอล์ฟอะ ไอ้กันมึงทำต่อไปเถอะ มันจะดีจะเลวยังไงก็ช่าง เองเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านที่จะรวบรวมเงินทองไปช่วยทางราชการ มันไม่ได้ผิดอะไร มันเร็วเงินบริจาคเนี่ย มันเร็ว ไม่นั้นถนนนี่ก็ยัง ขึ้นไป ลำบากเดินทางกันลำบากไอ้การมึงทำต่อไปนะถือว่าเป็นแนวหลัง ถือว่าเป็นแนวหลังนะ ผมทุเรศกับไอ้พวกสสห่าเนี่ย ทุเรศจริงๆลูกหนูก็รุ่นลูกรุ่นหลานนะ มึงทำอะไรให้เข้าท่าเข้าทางหน่อยได้ไหม ไม่ใช่เป็นสสแล้วก็ กูปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลย ไม่เข้าท่าเลย
ป้านะกิน อ๋อกินน้ำก็ อยู่กับหนูไฟต้องค้างหมดอะ
ผมไม่ได้บอกว่า ไอ้กันมัน ถูกมันผิดอะไร ส่วนการจะไปตรวจสอบว่าเงินบริจาคเข้าเท่าไหร่ เอาไปซื้ออะไรบ้างก็ชี้แจงเข้ามา มันจะได้แฟร์ๆนะฮะ แต่ผม ไม่ชอบนะ ไอ้พวกมา บอก ไปบริจาคให้ทหารทำไมทหารต้องรับบริจาค แม่จริงๆเลยมึงสสเขามีหน้าที่ไปพิจารณา ร่างกฎหมาย นะไปพิจารณางบประมาณที่จะไปใช้ช่วยเหลือชาวบ้าน ปกติผมไม่ยุ่งเรื่องพรรคการเมืองนะผมว่า ไม่ใช่ ไอ้คุณเท้งที่เป็นหัวหน้าพรรคเขาไม่เห็นออกมาพูดเลยมีแต่ไอ้พวกสส ปัญญามีน้อยนิดเนี่ยออกมาพูด นะ มันทุเรศลูก มันทุเรศ หนูต้องวางตัวสมัยนะลูกนะ เดี๋ยวพอศาลพิพากษาจำคุกหนูเนี่ยไม่รู้หนูไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยจะโดนพวก คนที่เขายังรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์กระทืบเอาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำอ่ะ เพราะมัน